แดดแห้งบานนี่
ครับพี่น้องครับ เอาบาทนี่เฮ็ดจังไดเฮาคือมาหลายแต่บาทนี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีลุงหลอย
<coughs> อิหยังก่อนเขาว่าแกล้งแมวล่าปะทะแกล้งลูกหมูว่าติ
แม่นครับผม
อยู่ตรงหน้าบ่นี่
ตรงหน้าครับ
โอ้พระเอกก็มามาเบิดทุกคนเลย
ครบทีมครับ
ขออนุญาตเอาน้ำหมูจักคลิปหน่อยเด้อบัดนี้เด้อ ขออนุญาตเอาจักคลิปนะ อิหยังก่อน
เจ้าเห็นเป็น
น้ำหมาเพื่อสิพ่อว่าที่ตรงหน้าเจ้าบ่คือปะโต
ไก่แห้งครับทักทายแฟนเอฟซีช่องไอ้ไอ้หลอยเด้อครับเด้อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
หลอยพะเลาะเนาะ
เฮ็ดหยังล่ะนี่
ทำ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 ตำบักแตงสือให้ครกอันนี้เขาต้มไก่
โอ้กระตำบักแตงใส่โคกเนาะ
นี่สูตรเด็ดของนี่ครับ
อิหยังครับนั่นใบมะเขียบ
แม่นพะยังไง
จะว่าใส่มะเขียบนะ
เขาเอิ้นอีหยังตัวนี่
ฮะ
เขาเอิ้นว่าเถียงหน้าเลย
โอ้มื้อนี้ พากันบุกเถียงหน้า
เลี้ยงหน้าหลังหน้า
แก๊งลูกหมูครับนำทีมโดยเสี่ยงเพียวนะครับมื้อนี้นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาบุกฮอดหน้าเสี่ยงเพียวนะครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตนำจักคลิปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พูดนะ มารอเบิ่งทงหน้าอาจารย์เสี่ยงเพียวเพิ่น ได้ยินข่าวว่าแก๊งลูกหมูพากันมากบดานอยู่นี่ก็เลยนำมาฮัลโหล สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว สวัสดียอดเลย
เขาจัดสนาม
บาทมันนี่คือมีกุ้งมีปูมีหอย
นึ่งมาค่ะ
มีกุ้งมีปู มีหอยพร้อม
มื้อนี้เสียวขึ้น
น้ำเต้าปูปลาบ่มีเนาะครับเนาะ
มาเก่าแหละสุดท้าย
เอาละครับม่วนซืนกันมานี่โอ้หลังจากเมื่อคืนนี้ชกมวยกันแล้ว เป็นได้พออบีเมื่อคืนชกมวยผู้ใดชนะ
ยังไม่รู้อยู่เขา ยังไม่รู้อยู่
อีพ่อแหลมได้หอดบังไฟมาสิไปจุดบังไฟต่อบ่มานี่
เห็นอยู่เห็นบังไฟใส่หลอดสลับ
พ่อพ่อสิไปนำบ่นี่
ฮะ
พ่อสิไปนำบ่
โอ้ยบ่ได้ไปเลยลูกเอ้ย
อันนี้พ่อจันเสี่ยงนะครับผมนะครับพ่อใหญ่งา
นี่แหละผู้ต้มไก่ใส่ใบมะเขียบ
ต้มไก่ใส่บักเขียบ นี่นี่นี่บักเขียบใบบักเขียบกำลังมาพ่อใหญ่งาแล้วสิต้มอยู่นี่
ต้มไก่ให้เจ้า คุณพ่อ
พ่อจะจะเคยกินว่าต้มไก่ใส่ใบบักเขียบ
พี่ โอ้ยใส่
ได้กินก็ได้กินมื้อนี้ล่ะ
ใส่ตั้งแต่ใบใบม่อนแล้ว
นี่พ่อใหญ่งาแล้วสิต้มสู้กินนี่ ทีมงานเนี่ยทีมงานแกงลูกหมูนี่แน่นอนเลย
พ่อพ่อใหญ่พ่อ
สินั่งเนี่ยได้บ่
พ่อแหลม นี่ได้ไอ้ที่ละมันสิบเป็นแล้วก็สิบอยู่นี่เลย
อ่า
ไอ้จืด
<laughs>
สะพานอะไร แล้วก็นั่งกินเขาอยู่นี่ละยายจืดคนอยู่นี่ละ
ครับ
พี่
ครับยายจืด
อ้าวเดี๋ยวขอเบิ่งบรรยากาศนะครับมื้อนี้นะครับกับทีมงาน
โอ้
ไปเสียเบ็ดนั่นวัด
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาปะทะกับทีมงานแก๊งลูกหมูเนาะอาจารย์เสี่ยงนะครับแล้วก็คุณพี่นะครับช่อง
เจนิ่มแอนลุงทอมต่อแปดหนึ่งสามฝากด้วยเด้อค่ะ
นานเน็ตบอร์ดนี่รถเพิ่นเห็นบ่พี่น้องเท่คือหยังนี่เนาะ เนี่ยรถเพิ่นเท่ขนาดเลยพี่น้องนะครับเพิ่นกางเต็นท์ไว้เลย สุดยอดรถมานี่ทะเบียนภูเก็ต มาแต่ภูเก็ตพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับของลุงทอมมี่
ของลุงทอม
ลุงทอมนะครับเนี่ยสุดยอดเลยรถมัน
ได้รุ่นนี้ว่าไปจี้ไปจูงไฟ
เอาบ่บ่ยังไม่เจ้า
โอ้ยไปใส่ก็จะบ่ขึ้นยากว่าสิติดมัน
โอ้ยวนไว้เลย
พ่อพ่อแหลมพ่อยลี่ว่าจะได้รุ่นนี้ไปแก้บังไฟว่าซั่น
นี่รุ่นนี้แหม่มันจะมีโควิดนี่แหม่ไปน้ำใสเฮาไปจูบังไฟในโคกในป่า
เออ บักโฟสวินนี่
ขอฝรั่งซะเพียง
ขอตีล่ะขอเราตีหัน
ขอที่ละพ่อ
พอแล้วเบิ่ง
ขอท่านซะเพียงพอได้ไปซื้อ
ที่พ่อเจอ
เว้าให้ฟังแหน่ไปแหลมขอรถต้น
อ่า ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเมนูครับพี่น้องมาดิมาครบทีมโอ้ยเอื้อยกันมาตัวนี้สวัสดีครับสวัสดีในหน้าด้วยมาครบทีมนอนใส่มาขึ้นนี่ห้องไหนห้องเบอร์ไหน
ขึ้นของเบอร์แปด
ห้องเบอร์แปด
ค่ะ
มีตำบักฮงตำบักแตงเป็นจังได
เกิดเส้นยังมานี่ก็ได้ตัวโทรบอกเส้นยังก็ได้มาสิ
จูดอยู่นี่เลยบ่
จุดอยู่นี่มาสิโทรเส้นยังเลยเปิดกล้องให้มึงเลย
เอาอยู่นี่เลย
พี่โจค่ะพี่โจขออนุญาต
แมน ครับอาสวีดันครับผม
อืม
ดาดนะนี่พี่โจ
โอ้หลายช่องมานี่พี่น้องหลายช่อง
บอนอน
พยาบาลมันไม่ใช่ช่องบ่ครับพยาบาล
ไม่ได้ช่องไม่ได้ช่องคลอด
นี่แต่ช่องรอดเอาแขกหลอดไปใส่บ่ได้แขกหลอดคือบ่เห็นน้ำหมู่
แขกหลอดแท้ขี่รถไกล
เลาะมวน
ฮะ
แขกหลอดขี่รถไกล
ชแนล
เอามาสร้างว่าแท้เขามากันหลายกระดอมม่วนกรุ๊บทีบอยู่พี่
ครับพอกันโดน
เอาให้อาเสวนากันก่อนไปได้หมอลำซิ่งเฮามาขึ้นนี่
สวัสดีครับโอ้ม่วนเต็มที่ม่วนเต็มที่
ครับสวัสดีครับ
พอดีพา
เด้อ
สุดยอด
แกงแมวล่ามาเยือน
โดนๆได้เข้า ขอบคุณบอสโจนะครับขอบคุณบอสโจที่ให้โอกาสเข้า
มาเยือนแกงลูกหมูหอดเถียงหน้าเลย ดีใจไรครับหมู่
ครับ
ช่อง
พวกเพื่อนฝูงเสี่ยงเพียวนี่เซี่ยวกันตะโดนและละ
อ่าแมวล่า ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บัดนี้แกก็เลย
จังใดก็ฝากอ่า เอฟ ซี แฟนคลับอ่า
ได้เมนูเด็ดต้ม
ครับ
ไอเสียงหลอยนำเด้อครับ
ไก่ใส่
ครับผมสุดยอดเลย
เด้ออ่า
พี่โจแซ่
ฝากไปกด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องลองชิม
บค่ะ
Subscribe ช่องเลาะมวล
มึง
Channel ในเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าเจ้าของเองเลยแมันบ่ครับเนี่ยโอ้เจ้าของช่องเองเลยนะครับเลาะมวลชาแนล
ครับ ครับผม
พ่อใหญ่เห็นบ่
ครับผม
ครับผม
โอ้พ่อใหญ่สิเราเสีย
มันต้องเยอรมันบ่ได้หันกลับไปอยู่ได้หัน
เอา มื้อนี้มื้อนี้หลายช่องแฮงมื้อนี้ม่วนกรุ๊บเทียบมื้อนี้
สุดยอดครับ
เออเอาไปพากันเลาะเบิ่งเออสองสหายเพิ่นเสียงเพียวครับ
เออ
ผู้โจเพิ่น
แมนแมนสอง
ว่าเพิ่นเสี่ยวกันเจ้าก็เสี่ยวอีกผู้นึงมันสิสามเสี่ยวเลยมื้อนี้
เซี่ยวครับ อันนี้ก็เซี่ยว
เออ
บอสโจนี่
อันนี้อันนี้เสี่ยวไผซั่นนี่
เซี่ยวบอสโจไปหามาแว
ครับผม
ผมอยู่สมัยตะกี้เมื่อสิบยี่สิบปีที่แล้ว
อืม
ผมอยู่วงระเบียบ
เออ
เพิ่นก็อยู่สาวน้อยก็ไป
อืมอืมอืม
หามาแวกันก็เลยสนิทสนมกัน
จ้าจ้า โอเคอีหยังแน่นกินเนาะมื้อนี้ต้มไก่เด้อเนาะ
นะครับ โอ้ นี่แหละ
แม่พูด
เมนูเด็ดมื้อนี้
ต้มไก่น่ะพ่อใหญ่งามาแล้วพ่อใหญ่งาเราจะมาใส่บักเขียบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันหยังซั่นนั่นพักกันเฮ็ดหยัง
ไอ้สมหงครับ
ผู้ใดตำ
ย่ำบักฮงย่ำบักฮง
ลาโอ้ลาตำ
วันนี้ลา
เบ้ยมันเป็นตาเสียบแต่ลาตำเผ็ดเผ็ดเด้อลาเด้อปุกลูกก็สิตำเตี่ย
จ้าลาสิ
สองโคกทายปุกลูกอัน
ครับครับ
พี่ปอกเขาได้เอา
ทายปุกลูกตำบักหุ่งนะหั่น
จานมีเท่านี้บ่เหลืออยู่นะ
เดี๋ยวพึ่งนะ
เอาเอาเบื้องต้นก่อนเนาะ
ฮะเบื้องต้นคือหยัง
ใส่ซ้ำไทยได้ก่อน
เออ
ครับผมว่ามันห่อนได้ไอ้นี่
เป็นจังได
เอาครับผม
เอา
แดดอีหลีบนนั่งเดี๋ยวฝนจะตกนี่
ข่อยแฮงอยากให้มันไปตกอยู่บ้านข่อยนำอยู่เนี่ย
อ๋อสารคามบ่
เนื่อง อุบล
เอาคนละบ้านอ๋อครับผมคนละบาทลืมลืม
เนื่องจากว่าปลาข่อย ปลาข่อยสิอันน้องน้องปลาข่อยสิบกลงบกลงเรื่อยๆเลยเดี๋ยวนี้
เห็นมันได้กินได้เห็นมันได้กินได้
ได้กินได้กินจังได๋ปีใหม่ทีมงานเฮาไปเด้อจานปองเด้อปีใหม่เดี๋ยวใหญ่เป็นตาย้านก็สิไปอยู่ปีใหม่เพิ่นมีเสี่ยวอยู่หั่นเด้
เอาไปตื้อเฮียบ่ครับ
ไปตึกแหอยู่บ้านข่อยอืม
ต้องไปพอกัน
เสี่ยวอันเชฟใหม่ถามหาเจ้าอยู่อืมเชฟใหม่อ่ะเดี๋ยวไปตึกแหเฮาปีใหม่ใหญ่เป็นตาย้านไป อืมแม่ครับมาแล้วกุกบาดนี่
โอ้ยมันกระสันสิทธิ์ปวดหลุมก็เกิดว่าได้กินหรอกห้อยกาหวยเอาเนาะ
นี่ครับได้มา
ไม้แปดนะบ่
ได้
เออ
ได้ได้มาเยี่ยมชมมันได้มาเยี่ยมชมกุกของแท้เลย
นี่นะครับเชฟงานนี่เจ้าของเราอยู่อเมริกาเลยนี่
พอยังงา ป้าโถอเมริกาใด
นี่อเมริกาคอยนี่นะ
<laughs> บ่ทัน
บ่ทันบ่ทัน
บ่ทันนี่พวกลูกก็ไปกินก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเอาออกก่อนเขาก็เรียกว่าป่าเขาเลยดักดักไว้ก่อน
อเมริกาละสิน โอ้เบาเลยเนาะ ถิ่มเลยมาดิ
เดี๋ยวเจ้าสิเว้าอยู่เนาะ
อืม <laughs> เอาเบานัวหัวมวนกันพี่น้องครับมื้อนี้ใส่มะเขือเทศบ่บ่บ่
ใส่พร้อมแล้วลูก
อืมบักขามบ่ครับนั่นฟูงล่างอยู่นั่น
บักขามก็มี
ต้มไก่บ้านหรือไก่พันธุ์บ่
ใกล้บ้านครับ ใกล้บ้าน
อืมไก่บ้านเขาเจ้าเลี้ยงอยู่ฟาร์ม
ใกล้บ้านไหนบุนี่ก็ผมก็เรียกว่า
<laughs> ไก่บ้านเขาเจ้าเลี้ยงอยู่ฟาร์ม <laughs> โอ้
ต้อง
เขาตาเขาตา
ปลาลองซีหน่อยมั้งที่ไหน
บ่ครับไปเรื่อยๆ
ตำหุงหยังนั่นสุก
เอาทีมงานทั้งนั้นเริ่มถ่ายทำแล้วจวดไปจวดไปมากินตำบักหุ่งกับมันไม่ใช่หน่วยไปดอกไฟก็เจ้าเริ่มทายกันแล้วทั้งนั้น
บอกกับเราเจ้าบ้านในเดี๋ยวลูกสิทาย
พ่อกินข้าวกับหยังพ่อเฮา
บอกแบบว่าถ้าถ้าพ่อยุนี่
ตำบักหุ่งบ่แม่โอ้ตายตาย
นี่แมงออก
ทางนี้กินข้าวทางนั้นทางนั้นกำลังโซโล่กันสนั่นเลยทางคุณมาแล้วบ่ตำบักหุ่งป้าตำบักหุ่งโคกใหญ่ปื้อทอดหมูมาพวกลูก
เนี่ย
ทอดหมูมา
ถ้าหมูใส่
ฮะ
ถ้าหมูใส่
นี่ดิ
บ่บอกเกสื่อน้องกิน
เอาทางคุณกำลังเก็บภาพบรรยากาศกัน
เตะหอดกูบัน
กำลังยาวๆกันทางคุณทางคุณท้ายเราเด้อทางนี้สิกินก้อนว่าซั่นตำบักหุ่งแล้วแล้ว
ได้อัน
มาพอบี้น้อยเจ้า
นี่อสมค่ะอสม
ตำหงอสม
ปื้อติบเขาเอาพวกลูกนี่ติบเขา
กินน้ำกันค่ะกินน้ำกันตามบ่หู
ตำ
สุดยอดสุดยอดตามบักหุ่ง
ตอก
ตำปลายาป๊อกป๊อกคุณ
โคกไหนพวกลูกโคกนี่บ่
คุยคุยของปุกลูกเปรี้ยว
โคกเดียวกันครับโคกเดียวกัน
เจ้ โคกโคกเดียวกันบ่
แมน
อันนี้ของผู้ใดตัวนี้ของยายเปิม
อันนั้นของใหญ่ๆอันนี้ของใหญ่หน่อย
โอ้ของยาย โอ้สามสามคนเอาเอาเอาดึกดึก
แม่บอกไปกินข้าวกับคนแปลกหน้า
โอ้
กับหน้าแปลก
โอ้กองไทยทั้งนี้คือใหญ่แต่กองไทยทั้งนี้
ใหญ่อยู่ครับผมครับ
ใหญ่เนาะ โอ้แต่ว่ากองไทยทุกน้อยๆนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ <laughs>
เบิ่งดูเบิ่งเบื้องหลังนะเพิ่นเฮา
ครับเบิ่งเบิ่ง
อืม
อืมคือเบื้องหลังคนเบื้องหลังครับคนเบื้อง
คนเบื้องหลังครับพี่น้องครับบ่เป็นขี้กากเลยครับบ่เป็นขี้เกลื่อนครับแต่ว่าอยู่เบื้องหลังนะครับ
<laughs> คนเบื้องหลัง
สุดยอดสุดยอดดีติดเสียงหน้ามองอยู่มองเศร้าอัน
เออ
นี่แหละครับทั้งไต
ผู้กินก็กินครับผู้ไทยก็ไทย
อันคือว่ามาพักแข้งอยู่หมองนี้อันว่า
ยุ่งไตผลยุ่งไตผล
เห็นว่าเพียงเห็นผ่าผ่าไป
อืม ผู้กินก็กินผู้ไทยก็ไทยแต่เฮือนนี่มากินอย่างเดียวได้แต่เฮือนนี่
โอ้บอกว่าพักแข้งกันมานอนนาคืนนี้นอนนาผีอำแน่นฝันอันนั้นอันนี้เนี่ย
นี่ละ
เอา
โอ้อยู่นี่มองนี้
เดี๋ยวเบิ่งเบื้องหลังพี่น้องครับอืมพาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำของเพิ่น
เช่าคิวไปพอ
โอ้ยบ่ได้แกงแมวล่านำก่อนเลยครับแกงแมวล่า
เฮ้ยหิวแล้วติ
เด้อเอาเด้อทิปเขาไอ้เพิ่นเด้อ
พี่พรสิได้ดีน้องนี่นาพยาบาลนี่โน่
เบื้องหลังครับ
อ่า <laughs> ใหญ่พุ่นใหญ่พี่ครับพี่น้องครับเอาทีมงานมื้อนี้นะครับผมมาบุกบ้านอาจารย์เสี่ยงเพียวเพิ่นนะครับ แก๊งแมวล่านะครับนำทีมโดยหัวหน้าโจเพิ่นนะครับมาเบิดทีมเลยครับพ่อใหญ่แหลมแม่ใหญ่หน่อยพ่อใหญ่ลี่นะครับใหญ่เป็นตายานปุกลุกนะครับครบทีมนะครับหลังจากที่เมื่อคืนเฮาได้ไปร่วมกันอยู่รีสอร์ทอุ่นไอรักนะครับมื้อนี้ก็เลยมากินข้าวอยู่หน้าของอาจารย์เสี่ยงเพียวเพิ่นนะครับพี่น้องครับเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะกินหยังเฮามื้อนี้
เขากินกันนี้ต้มไก่ไอ้
บ่
ต้มไก่ใส่ใบบักเขียบเพราะยังไง
บ่อัน ได้กินหยังไปสำหรับเครื่องดื่ม
ยัง
โอ้
ไม่พวงอีก
มื้อคืนมื้อคืนยังบ่ทันพอติ เอาเอาไปรอเบิ่งก่อนสุกไปไกลเฮาสุกไป
สุกแล้วครับ
สุกแล้วบ่โอ้ยอีพอเรายังปรุงอยู่บางทีน่ะพอยังไงเรายังใส่ใบบักเขียบปื๊ดใบบักเขียบเลยพ่อใส่แล้ว
ไก่เป็นสุกแล้วครับ ใช่ครับ
ในบักเขียบแล้วลูก
ปื๊ดโธ่
สัญลักษณ์พ่อดิ
อืมสัญลักษณ์ต้องใบบักเขียบกินเข้าไปเฮาตายเป็นเซี่ยวๆแม่นบ่อาจารย์
บ่ตายแต่เฮาได้ไอ้คือกระตาย
ขี้กระตือกระว่าไปอีกละหอมอาจารย์
ครับเดี๋ยวหอมอยู่ครับเดี๋ยวให้มันให้มันให้มันบ่หอมนี่ผมใส่สองต้นนะ
ใส่หอม โอ้ติโอ้ใส่สองต้นเนาะ
ให้มันอะไรก่อน
ดาดกันละลูกก็พอดาดกันแล้วเอาทีมงานทั้งนั้นก็กินข้าวทีมงานทั้งนี้ก็ลุยกัน <laughs>
ตำ
แซ่บแล้วป่ะพ่อโอเคแล้วเนาะ
ยังอยู่บ่พอสุดลองซิมดู
อืม โอ้ยมาเยี่ยมมายามกันมันม่วนซื่นไรพี่น้องเลยนะครับโอ้ใส่ใส่
ใส่มันหัวยาวบ่ลง
ใส่ใส่ไก่ไปใส่อันล้อจักรยานนะ
แต่จุกมันเนาะ
ใส่ไก่สดสดสดปาดสอนเจ้ามาใหญ่แต่
บ่แค่พอบ่ต้องเสียว
โอเคแล้วบ่เข้มเข้ม พ่อ
บ่หยอก
ลูกชายจะว่าเข้มมาสั่นพ่อ
บ่เข้ม
บ่เข้มเนาะเออเว้าหยอกอีพ่ออืมแซ่บกระดอกจังซี่บ่เข้มจังได
แซ่บกระดอกครับพี่น้องครับ
เอ้ากินข้าวน้ำกันมื้อนี้นะครับ
ครับ
อยู่หน้าอาจารย์เสี่ยง
ครับ
จักไรก่อนนะ
โอ้แอนบ่ได้นะมื้อนี้
โอ้
ของเพิ่นน่ะของเฮามีของเฮามีตำนี้
ของเรามีสองแผง
เอาสองแปลงเอาของเพิ่นเบิดอ่ามาตักข้าวต้มไก่นะครับ
อ่าโอเคเสร็จแล้วฟังเนี่ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยอ่ามากินข้าวน้ำกันครับอาเสวนากันก่อนครับบ้านมื้อนี้นะครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้ว
เป็นช่องไหนเด้อพี่น้องตอนนี้
ตำกันแล้ว
อันนี้อันนี้
ตำกันแล้ว
อันนี้ช่องไอเสียงหลอยนะครับช่องไอเสียงหลอย
ครับผมสวัสดีโมเน่โมเน่กับมาแต่ใส่แล้ว
ช่องไอเสียงหลอยกูนะครับวัดโจก็ยังยังนะครับ
เอาน้ำน้ำคุกมั่งแหละ
แกงแมวล่า
โมเน่ม่วนเสื่อนตัวหลายซองตัวโมเน่
ตำกันบาดเจ็บเลยอร่อย
อืมตำกันสนั่นสะเนืองครับ
กินเขาได้พี่น้องกับเขา
แต่ว่าทางนี้ ทางนี้บ่ตำก็ไปทางนี้ตำบักหุ่งอย่างเดียวทางนี้
กับเขาหลายอย่าง
อืม
เอาหลายอย่าง
กับเขาบอกหลายอย่างสามจานหมด
กับข้าวหลายอย่างตำบักหุ่งตำบักหุ่งและตำบักหุ่ง
บ้านนี่มันมีผักบ่
มีอยู่พอหาบ่ได้ไปเก็บมันแดด
ผักไทยอยู่ใส่นอ
พอจะรีจักตัวในปูนะ
อืมกุ้งก็มีปูก็มี
อ๋อยายยายยายเป็นเอาปูไม่กินนะ
เบิดก่อนแล้วบัดนี้กุ้งกับปูคันมีหมูทอดคือเมื่อวานน่ะเนาะสุดยอดเนาะหมูทอดเนาะเมื่อวานเรากินหมูทอดกันแซ่บขาหมูเออขาหมูยังไม่ได้กินเลยขาหมูเยอรมันเมื่อวานน่ะ
เอ่อดินเนอร์เด้
ดินเนอร์โอ้มื้อแลงบ่เป็นหยังข่อยเมื่อก่อนบ๊ายบาย วันนี้อันกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิแยกย้ายกันนะครับพ่อใหญ่แหลมแล้วก็สิไปเล่นบั้งไฟนะครับเอาไฟไปจูดกับพ่อใหญ่ลี่
เมียนโมเมนไปไหนเราไปเซียงไทย
โอ้ไปเสียงไทยเสียงไทยเออเสียงไทยทีมงานแก๊งแมวล่าก็สิได้กลับเข้าบ้านพัก
ไปถวายปู
ถวายปูบ่พ่อ
อืม
อืมถวายปู
ผู้ใดอ่ะ
สวยปู
ทีมงานแมวล่าเฮาเข้าบ้านพักแม่นบ่
จ้าจ้า
ทีมงานแดนเซอร์สิได้ซ้อมเต้นอืมทีมงานจันร้อยก็สิได้กลับเข้าไปเบิ่งหนองปลา
อยู่เชียร์นำ
สงสัยสิได้สูบน้ำใส่หนองแล้วล่ะสูบน้ำบาดาลใส่
สูบน้ำออกจากหนองนี่สูบน้ำใส่หนอง
สูบน้ำบาดาลใส่หนองบ่ได้แล้วอ่ะโอเคบัดนี้ถ้ากินต้มไก่น้ำกันพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องครับคลิปนี้นะครับมวลเสือนหัวเซี่ยวกันอยู่ตรงหน้าของจานเสียงเพียวเพิ่นนะครับเอาโอเคคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบ๊ายบาย
ขาหมูเยอรมันสุดยอดเลยไปแล้วไปแล้ว
เอาลูกไปครับเอาต้ม